สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม คุณกุมจะเป็นยังไงบ้างคะเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วแป๊บเดียวเองจะหมดปีแล้วเห็นไหมน้องกุมน้องแจกันผู้น่ารักของพิมพ์นะเดือนนี้เป็นเดือนกัมมะเออเอียงดูนิดนึงอ่ะเดือนกัมมะกัมมะเนี่ยนะแปลว่าการงานกัมมะก็แปลว่ากรรมนั่นแหละกรรมก็คือการกระทำของเราการกระทำที่เราเคยทำอะไรมาหรือคาดหวังในเรื่องของการกระทำในสิ่งนั้นเมื่ออดีตเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ก็แล้วกันไม่ถึงกับอดีตการขนาดนั้นหรอกนะในช่วงเดือนนี้เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะก็เป็นเกษตรในเรือนของการกระทำที่คุณทำไว้นั่นแหละเป็นเกษตรในที่นี้มักจะมีความสำเร็จอยู่เนืองๆอืมถ้าเราคิดว่าเราทำเต็มที่และทำสุดแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาวันนี้ให้คุณได้รับผลแห่งการกระทำในช่วงเวลานั้นก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะเริ่มต้นเดือนกันในวันที่สี่พฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระศุกร์อ๋อเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งเกษตรด้วยดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งเกษตรในวันที่สี่พฤศจิกายนให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าพอเปิดวันที่สี่ปุ๊บ พระศุกร์เป็นเกษตรอ๋อในเรือนสุภะสุภะก็คือความสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณแล้วดาวศุกร์อีกขาหนึ่งเขาเป็นดาวพันธุเดินเข้าสู่พระเป็นเกษตรตำแหน่ง ฐานทัพแห่งความมั่นคงต่างๆของคุณเป็นเกษตรอยู่ในเวลานี้ตัวคุณเองให้รู้ไว้เลยนะว่าเดือนพฤศจิกายนนะบางคนรับราชการมีการคุยในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็มีความสำเร็จสมหวังอย่างดีจะโยกจะย้ายจะปรับจะอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ช่วงเวลานี้เลยคุณจะมีความสำเร็จโอ้โหได้รับรายชื่อแล้วรายชื่อออกแล้วมีรายชื่อฉันด้วยฉันได้ย้ายแล้วฉันถูกใจแล้วฉันได้นู่นนี่นั่นนะคือความสมหวังเดือนนี้เปิดมาเนี่ยจะมีความ happy ending มากๆเลยนะหลายๆคนจะเป็นแบบนี้แล้วบางคนเนี่ยมีในเรื่องของการสอบผลงานการสอบคัดเลือกเพราะว่าสุภะเนี่ยอาจจะหมายถึงการสอบก็ได้การศึกษาการสอบการทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้หลังวันที่สี่พฤศจิกายนคุณจะได้รับความสำเร็จสมหวังบางคนมีการส่งเอกสารเพราะว่าหนึ่งกับสี่ที่มาอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยคุณจะส่งเอกสารไปแล้วว่าฉันอยากจะเปลี่ยนสัญชาติฉันอยากจะนู่นจะนี่จะนั่นฉันจะทำเอกสารอยากจะไปเมืองนอกนะอยากจะเดินทางอยากจะอะไรก็แล้วแต่หลังวันที่สี่แล้วก็ได้รับข่าวดีอ๋ มีการผ่านพ้นในเรื่องที่เราทำไว้ทั้งหมดทั้งมวลจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราได้รับความสำเร็จหลังจากที่เรารอมานานแล้วดาวศุกร์อีกขาหนึ่งเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับทางด้านความสุขแล้วก็เงินสดด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พิมพ์ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยนะในเรื่องของรายได้ของคุณนะดูเหมือนจะทิศทางจะดีขึ้นใครที่ขายของหรือทำประกอบอาชีพอื่นๆที่ไม่ได้รายได้ประจำเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ยอดดีมากเป็นช่วงที่ยอดสูงปี๊ดเลยตัวเลขดีเด่นมากเลยในช่วงเวลานี้สามารถที่คุณรู้สึกว่าเออมีความดีใจในช่วงเวลานี้ได้ฉันทำอะไรหยิบจับอะไรช่วงนี้ดูเหมือนจะสำเร็จง่ายกว่าก่อนๆที่ผ่านมาเนาะอืมมาต่อกันเลยค่ะในวันที่เก้าพฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะพอช่วงต้นเดือนดีนะเออช่วงวันที่เก้าพฤศจิกายนก็รู้สึกว่ามีพี่น้องเพื่อนพ้องของเราเนี่ยนะติดต่อมาตรึมไปหมดเลยอ่ะโอ้เธอตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะเธอเนี่ยสนใจนู่นนี่นั่นไหมหรือบางคนทำงานประจำช่วงหลังวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยนะก็มีคนมา offer ดีๆให้คุณเสนอมาเลยเธอมาทำงานกับฉันสิเธอมาทำงานกับฉันสิตลอดเลยคุณก็รู้สึกว่าฉันจะเลือกใครดีอ่ะไปทางไหนดีไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นจะดีไหมช่วงเวลานี้ให้ฟังเสียงตัวเองเยอะๆคุณตัดสินใจถูกแน่นอนเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตรทับตัวอยู่ในเวลานี้แล้วพระเสาร์ตอนนี้กำลังจะไปแล้วอืมไม่ได้มีความอะไรในอกในใจแล้วว่าฉันจะต้องมีอะไรมาบดบังทำให้ฉันตัดสินใจผิดไม่มีแน่นอนช่วงเวลานี้คุณสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องถามใครเลยนะเออพิมพ์ต้องบอกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ connection คุณเยอะมากคุณต้องรู้ไว้เลยว่าฉันต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนเข้าไว้ห้ามมีปากเสียงห้ามใจร้อนมีเหตุผลให้มากๆเลยถ้าฉันไม่ทะเลาะกับใครเลยคบเพื่อนเยอะๆเพื่อนเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆให้กับคุณสังคมจะนำพาสิ่งที่เป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณสังคมต่างๆนานาลูกค้าลูกขายจะนำพาเอาโชคลาภเอาเงินทองมาให้คุณคุณต้องท่องเอาไว้ให้มากที่สุดเลยในช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้นะอ่ามาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาเลยค่ะคุณเดินเข้ามา อยู่ในเรือนการงานพระอาทิตย์ก็หมายถึงอะไรปัตตนิกรรมะโอ้ตอนนี้เนี่ยนะถ้าเป็นในเรื่องงานก่อนถ้าเป็นในเรื่องงานปัตตนิกรรมะมีคนเอางานมาให้ใครที่ประกอบกิจการเป็นเจ้าของกิจการให้รู้เลยนะว่าคุณจะมีคนเอางานมาให้อ่าหรือคุณเองเนี่ยอาจจะแบบอ่ะฉันจ้างเธอไว้เป็นนายหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาก็เนี่ยมีการติดต่อกับเรื่องงานจากคนกลางอ๋อมันแปลแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณมี connection ดีๆ connection เก่งๆ connection ที่คุณเคยรู้สึกประทับใจเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเขาห่างหายไปแต่ช่วงเวลานี้พอหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคุณจะมี connection ดีๆนำงานมาให้เหมือนคนกลางนำงานมาให้หรือตัวคุณเองไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการหรอกทำงานประจำนี่แหละแต่อีกขาหนึ่งคุณสามารถทำงานที่เกี่ยวกับอะไรแปลกลับกันเลยค่ะคุณเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเป็นคนกลางก็ได้เช่นเป็นนายหน้าหรือทำอะไรที่จับมาขายไปจับมานู่นนี่นั่นแล้วคุณได้ ในลักษณะของค่าจ้างได้ลักษณะของการค้าขายที่คุณเองไม่ต้องลงทุนเลยในช่วงเวลานี้จะเหมาะกับคุณมากๆเลยหรือคุณมีการ present อะไรเพราะว่าปัตตนิกรรมะเนี่ยมีการ present มีการโต้ตอบมีการทำอะไรในช่วงเวลานี้จะทำให้ตัวคุณได้รับสิ่งดีๆกลับมาคนโดยรอบจะเห็นสิ่งที่คุณทำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลงานการสื่อสารที่คุณอยากให้ทุกคนรับรู้หรือแม้แต่ความสามารถที่คุณมีในช่วงเวลานี้คุณมีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นความสามารถการที่คุณคิดอะไรออกก็แล้วแต่คุณพยายามแสดงออกมาให้หมดแล้วตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถโปรโมตตัวเองได้เลยทั้งในโลกโซเชียลออนไลน์ทั้งในที่ทำงานทั้งกับเพื่อนร่วมงานทั้งกับหัวหน้าหรือแม้แต่ตัวคุณเองคุณก็สามารถแสดงออกในสภาวะที่คุณพอใจได้เลยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีมากสำหรับการโปรโมตตัวเองของคุณเลยนะเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ขอให้ตั้งใจทำแล้วทำแบบสม่ำเสมอและต่อเนื่องคุณจะได้รับผลดีอย่างแน่นอนค่ะ อ่าแล้วถ้าแปลเป็นในเรื่องความรักล่ะคะอาจารย์พอพูดถึงปัตตนิเนี่ยนะพอมาเข้ากรรมะเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่อ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเลยเขาก็ทำงานตลอดคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่เลยต่างคนก็ต่างทำงานตลอดแต่ในช่วงเวลานี้ไม่ได้มีเรื่องปากเสียงต่อกันอ่าไม่ได้มีความบาดหมางในเรื่องจิตใจต่อกันในช่วงเวลานี้คุณกับคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสำหรับคนโสดในเวลานี้คุณเองอาจจะเจอคนดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณทำหรือคุณไปติดต่องานคุณเองอาจจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วสบายใจอาจจะไม่ได้หมายถึงคู่ครองในเวลานี้แต่ในอนาคตก็ไม่แน่แต่ในช่วงเวลานี้แน่นอนค่ะหัวใจไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะหัวใจออกจะแข็งแรงด้วยซ้ำนะอ่ามาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเลยดาวพระศุกร์เดินเข้ามาเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะเลยค่ะศุกร์เนี่ยเป็นสุภกัมมะสุภะหมายถึงสิ่งดีงามความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่ในบ้านการงานแล้วการงานก็รอรับอยู่เพราะการงานก็เป็นเกษตรในเวลานี้ก็หมายถึงช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานหรือบางคนได้ย้ายตำแหน่งก็ปลายเดือนต้นเดือนหน้าอาจจะไปโผล่ที่นู่นที่นี่แล้วเออหรือบางคนได้เปลี่ยนงานก็ช่วงปลายเดือนพอเดือนธันวาก็จะไปเป็นงานใหม่และหรือบางคนได้รับโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องงานใหญ่ๆเข้ามาในช่วงปลายเดือนเพราะอีกขาหนึ่งเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุกรรมะคุณเองอาจจะมีในเรื่องของงานใหญ่ๆเข้ามาให้คุณได้แสดงความสามารถในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้หรือคุณเองตั้งใจจะทำงานกับครอบครัวตั้งใจจะขยับขยายเรื่องงานที่สองงานที่สามกับคนโดยรอบของคุณเองก็เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ถือว่าดีมากในเรื่องของการงานที่จะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนการที่อะไรที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ถือว่าเข้ามาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่ว่าเหมือนเคล็ดลับของน้องแจกันเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าช่วงนี้จะหาเงินได้ดีจากการที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเช่นการจับมาขายไปการที่คุณเป็นคนกลางในการเจรจาการที่คุณเป็นคนติดต่อ การที่คุณเป็นคนเขาเรียกว่าอาจจะรู้เทคนิครู้ทริคในการที่คุณจะต้องดิวอะไรต่อมีอะไรแล้วคุณสามารถจะหารายได้ดีจากตรงนั้นอันนี้คือเคล็ดลับในสิ่งดีๆเลยนะสิ่งสำคัญก็คือดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูที่ทับตัวเนี่ยคู่นี้เป็นคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณเองอ่ะจะได้พบปะคนมุมกว้างในหลากหลายประเภทเลยแล้วคุณเองก็จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มคนนี่แหละทำให้คุณสามารถสร้างรายได้เพราะฉะนั้นรายได้คุณจะได้มาจากเรื่องของคนอ่าคุณจะต้องมีสังคมมุมกว้างที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้รู้จักคนให้เยอะเข้าไว้อย่ารู้จักคนแค่ที่เราพอใจให้รู้จักมากกว่านั้นหรือคุณต้องพยายามโปรโมตตัวเองว่าคุณทำอะไรอยู่แล้วสิ่งสิ่งนั้นแหละจะทำให้คุณได้กลับมาอย่างมหาศาลเลยก็ว่าได้การเงินไม่มีปัญหานะดาวการเงินเนี่ยเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอริเนี่ยถึงแม้รายจ่ายจะเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากนะอืมแต่มหาอุดดวงนี้ทำให้รายรับของคุณกับรายจ่ายไม่ได้เจอปัญหาตรงกลางระหว่างกันเลยสามารถที่จะจ่ายออกได้ พอดีกับสิ่งที่เรามีอยู่แน่นอนค่ะการเงินเดือนนี้ไม่ติดลบแต่จ่ายเยอะมากนะคะอันนี้คือไทม์ไลน์สำหรับเดือนพฤศจิกายนและถ้าปีหน้าล่ะคะอาจารย์ปีหน้าก็แนะนำแบบนี้เลยค่ะหนังสือเข็มทิศดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนะนำเลยใครสนใจทักมาเลยนะคะราคาเดิมราคาเดียวแล้วก็พิมพ์ก็จะเป็นคนตอบเองด้วยใครสนใจสั่งจองวันนี้ก็สามารถนัดคิวดูดวงกับพิมพ์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ